ไม่ได้หลอกแต่บ้านแต่ช่องก็ได้
แจ๋ว เป็นไงครับตัวแรกความรู้สึก
เป็นไง
ดีใจหลาย ฝากถึงน้าเดหน่อยฝากถึงน้าเดหน่อย
โอเคเมื่อวานผ่านแล้วครับ มันมันมันที่ยังสั่นมาทั้งเศร้าเลยด้วยเนี่ย
เก
ไอ้ที่ตกใจ
ไม่แต่ก่อนก็ได้แค่เสียวเนาะเขาได้แค่เสียวนะตัวก่อนหนึ่งคลิปกัน
เราปั่น
เอาละครับนาบี้ครับ
เออหยุดเราปั่น หยุดหยุดหยุด
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ตั้งไว้ตั้งไว้
นี่เอ๋
คันละสามคันแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
นี่เอ๋
รอทางนี้
เคลียร์ไปฝั่งนู้นไปเคลียร์ฝั่งนู้น
สามคันแล้ว
ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้นาบี้จะตั้งคันไว้ใจเย็น ไปเลย นาบี้ไปหลังไปหลัง ไปหลังไปหลังครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ปั่นล็อกเบสดีกว่า
ไปหลังไปหลังไปหลัง ไปหลังไปหลัง มาที่สองนะครับ เออ เฮ้ยชาเล่นเองเหรอ ได้อยู่ได้อยู่มามุมนี้นะพี่ มุมนี้แหละมุมนี้แหละ อ้าวลูกพี่ลูกพี่เล่นมั่งเหรอให้นะบี้เขาเหอะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ของยายชานี่หว่า เอ้ยของลูกพี่เขานี่หว่า
เรา
เออ อืมเฮ้ยลูกพี่เล่นเองเหรอ <laughs> ยานครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยยัน
แบ่งแบ่งกัน
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ตึกไปตึกนึงนะไต่
ไปฝั่งนู้นการไปฝั่งนี้ป่ะหนูไปอยู่นู่นป่ะ
ตึกไปตึกนึงแล้วเนี่ย
ฮะ
แบ่งกัน
งึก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 แบ่งแบ่งกัน นะครับ มุมถ่ายไม่มีครับเจ้านี้โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยโอ้ย อะไรอ่ะ กำลังอุ้ยโอ้ย
ไอช่อนไอช่อนหรืออีซีอีซีไว้เงี้ยขาโบะ นะบี้คอยรับฝั่งนู้นเด้อ อีซีอีซีไปเลยนะบี้ไปเลยการหนูไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นเอาผัดกันเอาลูกพี่ลูกน้องช่วยกันเอาน้าหลบ <laughs> อะไรของเขาวะ เอาเอาเอียงเรือเอียงเรือเดี๋ยววางเข้าท้องเรือกดลงกดลง แผล มันยังไงไปไม่ได้ครับมุมไม่ได้การลากมา เชิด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 เนี่ยเชิดเชิดเชิดขึ้น หัวโย
โอ้ย
โว้
โอ้ย
โอ้ย โอ้
น้อยน้อยกว่าน้อยกว่า gripper gripper
สองสามมั้งเนี่ย
โอ้ยเอาลูกพี่ลูกน้องแตกนั้นหน่อยช่วยกันดีเกินแตกกันหน่อย <laughs> โอ้สามัคคีคือพลังเว้ย เฮ้ยฟันมันไปไหนอ่ะ
หืม
ฟันมันไปไหน
น้ำโดนสลิงบาดลงหัว
นี่เหรอ
เออ
นี่เหรอ
ใช่
เออเว้ยฟันไปแล้วว่ะ
สลิงบาดหมดแล้ว เป็นเป็นเป็น
เออ gripper กับคิม
เป็นปลาช่อนไปแล้วเนี่ย
กิปเปอร์
นี่คิมนี่คิมนี่
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
ข้างหน้าขอ gripper นะครับ
กิปเปอร์หน่อยครับ มันกลืนนี่หว่า
ป้า ป้า อืมอืม
เฮียขา
ป้า
โอ้ยมันกลืน
ป้า
แน่นอนจริงๆ
ป้า
กดคอปลดเบ็ดก่อนเฮียเดี๋ยวค่อยหนีบ กดคอปลดเบ็ดก่อนใช้ผ้าก่อน อืม เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ
ทำการผ่าตัด
ลากไปอืม เดี๋ยวก่อนทำการปลดเบ็ดนะครับ
สั่น
ตัวที่สอง
ถ่ายตอนนี้ไม่ลาม่าเหรอ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวกันนี้กูเอากันนี้กู
เออมันกินอยู่ฝั่งนี้ไงมันเจ็บฝั่งนี้
ปลาวิ่งใต้ท้องเว้ย
อืมอืม
เสียวอ่ะ
เอาเอาเอามันลัดกันเนี่ยผุ่นเซลซ่าเลย
แล้วมันก็กินอยู่ฝั่งนี้ป่ะมันเจ็บอยู่ฝั่งนี้
อืม มันได้ทางนี้ได้ไงมันไปทางนี้ดิเบ็ดได้น้ำไปทางนี้ดิ
จุดห้าเลยนะมีจุดให้ให้จุดห้าเลยนะ
กิโลครับ
สี่จุดห้า
ตัวนี้สี่จุดห้านะครับ
เป็นไงเป๊ะเลยโอ้โห
ตัวตัวแรกกิโลนะ
ทีแรกเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดไหม
เกต ตัวแรกเกตครึ่งตัวนี้สี่ห้าเอาสี่ครึ่งไว้ อืมทีมงานนะครับ สวยงามสวยงามสวยงาม อืม
เข้าแล้ว
อ๋อ อ่ะครับ
ไม่อยาก
นี
ใหญ่อยู่คันเดียวอะ
่
ถึงว่าแล้ว
อืม ตัวแรกนะครับเจ็ดโลครึ่งนะครับตัวที่สองสี่โลครึ่งนะครับ พี่รุ่นน้องครับจัดคนละหาง นะครับ แต่คือกระทั่งลำครับช่วยกันโวยวายกันสนุกสนานกันครับ นี่ผู้เคลียร์คันเบ็ดอยู่ตรงนี้นั่งอยู่หัวเรือนี่
ไอ้ที่โยนมาให้เมื่อกี้นี่ให้เลยใช่ไหม
โยนโยนกองกันอยู่นี่หมดเลยเกียร์เกียร์เกียร์
ไปย่อมาสามคันนี้ให้หมดเลยใช่ไหม
นะครับก็อยากจะ
นี่หย่อนหย่อนหย่อนเบ็ดลงไปเสร็จหย่อนให้หนูอยู่ตกอยู่อย่างเงี้ยน่ะ โอ้ย
เมื่อกี้ได้สามคันนั้นกินแล้วกูตาย
เออ เอ้ยไหนจะถือคันเบ็ดไหนจะถือตะขอต้องการ
นี่ยังอยู่นะเนี่ยมันยังไม่ได้เอาขึ้นนะเนี่ย
โอ้ วิ่งรอบลำ
มันมันต้องลุ้นเยอะไง
เออก็ถือว่ารวมพลังครับรวมพลังช่วยกันได้หมด
เดี๋ยวปั่นปั่นเบสอีกปั่นเป็น
เออ
อืม
เบสอีก
เมื่อกี้มาดูตรงนี้สามคันให้มันกินว่ากูตาย
เราปล่อยกันหลายสายครับก็เลยต้องช่วยกันวุ่นวายกันนะเราไม่รู้ว่าจะช่วยคันไหนต้องช่วยกันก่อนไง
นี่ปล่อยไปยัง
เป็นนั้นว่าสวยงามครับผมติดตามกันยาวๆครับ
เอาเอาคันเบ็ดผมด้วยนะผมไม่ได้ให้นะ
อ่าที่อ่าเมื่อกี้ไม่ใช่ให้เหรอ
เป็นหนู
อันนี้ก็ให้เลยโยนให้แล้ว
อยู่ อยู่นี่ เอาไปแล้วเหรอ แล้วแล้วคันเบ็ดไปไหนอ่ะ
แล้วคันเบ็ด
อ่าครับลุ้นต่อไปครับลุ้นต่อไป
ปล่อยไปป่ะปล่อยใหม่ไม่มีเหยื่อ
อืม เรียบร้อยครับจบทริปภาษากนะครับ หืมสากครับ ภาษากครับ ซีใหญ่ครับ นะครับทริปวันนี้ครับ สนุกสนานนะครับ อืม
ถ้าบอก
นี่
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะครับ
ไม่เปล่ามา
ไหนต้องถ่ายไหนยืนไหนยืนนี่ดิถ่ายรูปมา
นี่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเก็บอันนี้เข้าไปก่อน
โอ้เหงื่อ
ยิ้มไม่สวย
เอา
มันยิ้มไม่สวย
ตอนเราตอนนะเลือดออกสดๆนี่คราบเลือดยังสดๆอยู่เลย ปลาตาบอดยังไงนี่
อืม
<laughs> ตรงนั้นเอาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวหนึ่งสอง ป้าบ ป้าบ ป้าบโอเคครับเดี๋ยวหล่อเกิน แหม มีมีมีนี่หล่อ
เอานี่ออกนี่ออกยกนี่ออก
ไป
จะออกทำไมเราก็เปิด
แสงเราไม่ถึงครับ
ไม่ใช่
เราก็เปิดฝาเอาลงเลยนี่
มันจะ
เอาแบบไหนลงได้ไหม
ได้ ปลาเขาลังเขาเอามาสำหรับ
จุ่ม เอาเอานี่ลงอย่างเงี้ยเอาเอาเอาข้างหลังลงครับเอาข้างหลัง
กินด้วยอันนี้ด้วยเยอะ เอามีดมา ตัดหาง
ใช่ใช่เอาข้างหลังลง
หางยาวเกิน
ขดเอาข้างหลังลงเดี๋ยวท้องมันแตกครับเขาต้องเอาข้างหลังลง
หลังลง
ใช่นั่นแหละครับ
แล้วก็ขดหางครับ
เอาหางลงขดโอเคหัวยันหางยันพอดีเลย
อันนี้อันนี้ไม่ต้องกดอันนี้พอดี
ไม่พอดีขดขดขด
ไม่พอดีเว้ย
ขดครับ เราต้องแช่มือเฮีย
สอง สองตัวกิโลนะ
สองตัวสิบเอ็ดโล
สิบสองโล
สองตัวสิบสองโลมีเศษไหม
จุดห้าแล้วครับ
จุดห้าเหรอสิบสองโลพอดีเหรอ
สิบสองโลพอดี อ๋อรวมกัน เจ็ดจุดห้า
โหนี่อ่ะหมึกอ่ะ
เหยื่อเยอะแยะ
อืม
แต่เรา
ไม่ใช่น้อยนะ
ซื้อเหยื่อมาเยอะแยะ
อืม
เรา ตั้งใจตกแค่นั้น
อืมเอาแค่นั้นใช่ไหม
พอปริมาณ
องไก่เนี่ยมัดเป็นซิ่วเลย
โอ้โห สาครับ
อะไร
อุ้ยอะไรรู้ เอาใส่ผุนน้ำก็ได้
ใช่มาเป็นติ้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้เต็มกันนะ
บ่ ดิ แม่บัดนี้
เต็มกันนะ
เต็มรังอาญะ
อายะ
เอาโพดร้องนะบี้ก็ได้
แข็งนะ
ไอ้ทิศเหรอ
ขอนี่หน่อยเด้อ
เอาโพดเอาโพดเนาะเอ้ย
บางงามบางงามเจอเนี่ย
เต็มถังครับ สากล้วนๆนะครับ ไปเอาตอนไหนนี่
เป็นไรเอามังหันนี่
บ่ ไปซื้อซื้อไว้อยู่บ่นี่
ถือไป
<laughs> ตัวเต็มถังไอ้เนี่ยอีพอเอ้ย เบิดบ่ เต็มบ่เอาน้ำแข็งไปเอาน้ำแข็งกบอีกพอดีได้นี่ เอาไปใส่หุ่นนะบี้
เอาใส่อีกก็ได้ครับนี่
ได้เยอะได้เยอะ
ได้อยู่บ่ เต็มไอ้เนี่ยบาดนี้
แข็งว่าในมือตัวกับใส่หัน
อุ้ย
โอ้
เอาใส่ไปเลย
ได้บ่
มันติดตัวแท่งเอาดิ
น้ำแข็งกบหน่อยเด้อ
โอ้เต็มคาโคตร
ปิดน้ำแข็งพอดีเห็นบ่ พอแล้วผมสั่งสองถัง โอเค พอดีเนาะ งามงาม เต็มอาสา พอดีครับสองถังอันเนี้ย สี่ของล่างนะ อืม
ใส่เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเนี่ยบ๊ายบาย